คำว่าอารยันเป็นคำที่พบในแนวคิดทางการเมืองของพวกสุดโต่งที่เชื่อว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่บริสุทธิ์และสูงส่ง ถืออยู่ในวรรณะสูงสุดสมควรได้ปกครองเผ่าพันธุ์อื่นๆในโลก แต่หลายท่านที่คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ คงพอรู้ว่าคำนี้มีความสัมพันธ์กับทางเอเชีย โดยเฉพาะโซนอินเดีย คำถามคือคำคำนี้ไปโผล่ในความเชื่อของคนยุโรปได้อย่างไร และชาวอารยันมีอยู่จริงหรือไม่ เป็นใครกันแน่ คำว่าอารยันไปปรากฏในยุโรปช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า บอกว่าชาวอารยันเป็นคนผิวขาวที่บุกอินเดีย แล้วมาตั้งรกรากในอินเดียและอิหร่าน นอกจากนี้ยังมีความหมายถึงกลุ่มคนผู้พูดภาษาอินโดยุโรเปียน อันเป็นบรรพบุรุษของชาวยุโรปปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นการเชื่อมโยงว่าชาวอารยันจากเอเชียไปโผล่ในยุโรป อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันนักวิชาการไม่ได้มองคำว่าอารยันเป็นเชื้อชาติแล้ว แต่มองเป็นคอนเซปต์ทางภาษาและวัฒนธรรมมากกว่า อย่างรากศัพท์ของคำนี้ก็มาจากคำว่าอารยะในภาษาสันสกฤต เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ชาวอารยันมีอยู่จริงหรือเปล่า หากดูตามหลักฐานจะพบว่าคำว่าอารยันเป็นคำที่ชาวอินโดอิหร่านและอินโดอารยันใช้เรียกตัวเอง ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ใช่เชื้อชาติหรอกนะครับ แต่เป็นกลุ่มคนที่พูดภาษาเดียวกัน แปลว่าอาจเกี่ยวข้องกันทางพันธุกรรมหรือไม่ก็ได้ และสองกลุ่มนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลภาษาอินโดยุโรเปียน ซึ่งเป็นตระกูลภาษาใหญ่ของโลก ฟังถึงตรงนี้แล้วหลายท่านอาจจะอยากทราบว่าทำไมตระกูลภาษาอินโดกับยุโรปหรืออินโดยุโรเปียนจึงจัดมาอยู่รวมกันได้ ทั้งๆที่อยู่ห่างกันไกลมาก คำตอบคือบรรพบุรุษของมนุษย์ก่อนที่จะมีการอพยพไปทั่วทุกสารทิศ ส่วนต้นกำเนิดร่วมกันของภาษาตระกูลอินโดยุโรเปียนนั้น คาดว่าอยู่ในทุ่งหญ้าพอนติกแคสเปียน บริเวณยูเครนและรัสเซียตะวันตกเฉียงใต้ในปัจจุบัน ราวๆ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาล และมีสายหนึ่งที่ไปทางเอเชียกลาง ก่อนที่ในช่วง สองพัน ปีก่อนคริสตกาลจะมีการอพยพอีกรอบหนึ่ง จนกลายมาเป็นตระกูลภาษาอินโดอิหร่านและอินโดอารยันอย่างในปัจจุบัน บรรพบุรุษของตระกูลภาษาอินโดอิหร่านและอินโดอารยัน เชื่อว่าเป็นวัฒนธรรมซินทัตธา สองพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ที่อยู่ในคาซัคสถานและรัสเซีย และไล่เลี่ยกับวัฒนธรรมแอนโดรโนโว สองพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ที่ครอบคลุมพื้นที่เอเชียกลาง ซึ่งอาจถือได้ว่าเอเชียกลางเป็นต้นกำเนิดของสองตระกูลภาษานี้ในปัจจุบัน ไล่ตั้งแต่ตะวันออกกลางไปจนถึงอินเดียนั่นเอง สำหรับภาษาบาลีและสันสกฤตก็เป็นหนึ่งในภาษาอินโดอารยัน จึงถือได้ว่าภาษาไทยก็ได้รับอิทธิพลจากตระกูลภาษาอินโดยุโรเปียนไปด้วย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ